ดอันนี้มันเปรี้ยว เออ
ชอบเตอร์ชอบกินน้ำผลไม้อ่ะ เออเลือกนมเหรอ
เอาเลยเรียกเลย
กะลอนลูกมันกะลอนใหญ่หรืออะไรเนี่ย
สองร้อยกว่าบาทน้ำ
อะไรอ่ะ ปีเตอร์ดูเลือกซื้ออะไรจะเอาของอะไร ขนมแถบไหน อันนี้มันก็เดินดูทั่วไป มาเลือกซื้อของกันนะคะแมคโครแมคโคร
เอาอะไรลูก ระวังมันบาดมือ มันคมลูก พ่อดูเลย
ปีเตอร์ดูเลือกซื้ออะไรจะเอาของอะไร ขนมแถบไหน อันนี้
เออเออเออ
อยากได้อะไรเลือกเอาเลย
เออเออ
เอาปูเข็นรถดีๆเธอเข็นรถดีๆ ยัง อ๋อขนมทางนู้นไม่ใช่เหรอ ขนมอ่ะ ปีเตอร์ดูเลือกซื้ออะไรจะเอาของอะไร ขนมแถบไหน ไม่ได้อะไรขึ้นรถเลยนะครับเพิ่งจะเดินมาดูกัน เนี่ยเมื่อวานซื้อไส้กรอกฮอทดอกทอด แพ็คแพงไหมนะดูดิ ของแช่แข็ง
เลือกว่าแบบทอดเปล่าทอดมันกรอบอร่อย เนี่ยว่าแบบธรรมดาเลยมันนำไปแยกแล้วก็ไปทอดให้มันกรอบได้
ไม่ได้อะไรขึ้นรถเลยนะครับเพิ่งจะเดินมาดูกัน เนี่ยเมื่อวานซื้อไส้กรอกฮอทดอก
เอาอะไรลูก ระวังมันบาดมือ มันคมลูก พ่อดูเลย
เออเลือกนมเหรอ
เอาเลยเรียกเลย
กะลอนลูกมันกะลอนใหญ่หรืออะไรเนี่ย
สองร้อยกว่าบาทน้ำ
อะไรอ่ะ
เอ้า
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้ปูอ่านกรอบ เอาเปล่า
ไม่กิน
ไม่กินเหรอไม่กิน
มันก็เดินดูทั่วไป มาเลือกซื้อของกันนะคะแมคโครแมคโคร
เอ้า
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้ปูอัดกรอบ เอาเปล่า
ไม่กิน
ไม่กินเหรอไม่กิน
อ๋อขนมทางนู้นไม่ใช่เหรอ ขนมอ่ะ
โยเกิร์ตเขาไปใส่น้ำปั่นเลย
เขาเอาไปทำขนมเอาทำพวก เออขายน้ำขายอะไรเป็นขวดใหญ่ๆอ่ะ
มัน
ที่มันห้องเย็นนะขนมอยู่แถบไหนอะแถบนู้นนะ นู่นนู่น นู่น ดูที่ปู่นู่น
จืดอันนี้มันเปรี้ยว เออ
ชอบเตอร์ชอบกินน้ำผลไม้อ่ะ ปีเตอร์ดูเลือกซื้ออะไรจะเอาของอะไร ขนมแถบไหน อันนี้เออเลือกนมเหรอ
เอาเลยเรียกเลย
กะลอนลูกมันกะลอนใหญ่หรืออะไรอ่ะ
สองร้อยกว่าบาทน้ำ
อะไรอ่ะ
ไหน
อยากได้อะไรเลือกเอาเลย
โยเกิร์ตเขาไปใส่น้ำปั่นเลย
เขาเอาไปทำขนมเอาทำพวก เออขายน้ำขายอะไรเป็นขวดใหญ่ๆอ่ะ
มันจืด
อยากได้อะไรเลือกเอาเลย เอาปูเข็นรถดีๆ เธอเข็นรถดีๆ อย่างเออเลือกนมเหรอ
เอาเลยเรียกเลย
กะลอนลูกมันกะลอนใหญ่หรืออะไรอ่ะ
สองร้อยกว่าบาทน้ำน้ำจืดอันนี้มันเปรี้ยว
อะไรอ่ะ
เออ
ชอบเตอร์ชอบกินน้ำผลไม้อ่ะ
ปู
ของแช่แข็ง
เรื่องว่าไปทอดเปล่าทอดมันกรอบอร่อย เนี่ยว่านแบบธรรมดาเลยมันนำไปแยกแล้วก็ไปทอดให้มันกรอบได้
มันก็เดินดูทั่วไป มาเลือกซื้อของกันนะคะแมคโครแมคโคร ทอด แพ็คแพงไหมนะดูดิ
เออ นั่นแหละ
อ๋อขนมทางนู้นไม่ใช่เหรอ ขนมอ่ะไม่ได้อะไรขึ้นรถเลยนะครับเพิ่งจะเดินมาดูกัน เนี่ยเมื่อวานซื้อไส้กรอกฮอทดอก ของแช่แข็ง
เลือกว่านไปทอดเปล่าทอดมันกรอบอร่อย เนี่ยว่านแบบธรรมดาเลยมันเอาไปแยกแล้วก็ไปทอดให้มันกรอบได้ เอ้า
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้ปูอัดกรอบ เอาว่า
ไม่กิน
ไม่กินเหรอไม่กิน เอ้า
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้ปูอัดกรอบ เอาว่า
ไม่กิน
ไม่กินเหรอไม่กิน
เออเลือกนมเหรอ
เอาเรียกเลย
กระลอนลูกมันกระลอนใหญ่หรืออะไรอ่ะ
สองร้อยกว่าบาทน้ำผลไม้
อะไรอ่ะมันก็เดินดูทั่วไป มาเลือกซื้อของกันนะคะแมคโครแมคโคร ทอด แพ็คแพงไหมนะดูดิ
โยเกิร์ตเขาไปใส่น้ำปั่นเลย
เขาเอาไปทำขนมเอาทำพวก เออขายน้ำขายอะไรเป็นขวดใหญ่ๆอ่ะ
มันจืด เออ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 
อยากได้อะไรเลือกเอาเลย
จืดอันนี้มันเปรี้ยว เออ
ชอบเตอร์ชอบกินน้ำผลไม้อ่ะ
โยเกิร์ตเขาไปใส่น้ำปั่นเลย
เขาเอาไปทำขนมเอาทำพวก เออขายน้ำขายอะไรเป็นขวดใหญ่ๆอ่ะ
มันจืด อันนี้โยเกิร์ตเฮ้ยโยเกิร์ตไข่โบราณไม่รู้หรอก
มันก็เดินดูทั่วไป มาเลือกซื้อของกันนะคะแมคโครแมคโคร อ๋อขนมทางนู้นไม่ใช่เหรอ ขนมอ่ะที่มันห้องเย็นนะขนมอยู่แถบไหนแถบนู้นนะ นู่นนู่น นู่น ดูที่ปู่นู่น
อันนี้โยเกิร์ตเฮ้ยโยเกิร์ตไข่โบราณไม่รู้หรอก อันนี้โยเกิร์ตเฮ้ยโยเกิร์ตไข่โบราณไม่รู้หรอก
ไม่ได้อะไรขึ้นรถเลยนะครับเพิ่งจะเดินมาดูกัน เนี่ยเมื่อวานซื้อไส้กรอกฮอทดอกทอด แพ็คแพงไหมนะดูดิ
เอ้า
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้ปูอ่านกรอบ
ไม่กิน
เอาว่า ไม่กินเหรอไม่กินอืดอันนี้มันเปรี้ยว เออ
ชอบเตอร์ชอบกินน้ำผลไม้อะ
ปู
ไม่ได้อะไรขึ้นรถเลยนะครับเพิ่งจะเดินมาดูกัน เนี่ยเมื่อวานซื้อไส้กรอกฮอทดอก ปีเตอร์ดูเลือกซื้ออะไรจะเอาของอะไร ขนมแถบไหน อันนี้ เอาปูเข็นรถดีๆ เธอเข็นรถดีๆ ยัง
เอาอะไรลูก ระวังมันบาดมือ มันคมลูก พ่อดูเลยอืดอันนี้มันเปรี้ยว เออ
ชอบเตอร์ชอบกินน้ำผลไม้อะ
อืดอันนี้มันเปรี้ยว